อ้าวนีโอเหรอ ทำอะไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้ทำอะไร
แต่ว่าฉันได้กลิ่นนะ หยุด นี่อะไร ไว้มานานแค่ไหนแล้ว เธอรู้ไหมว่าเธอเสี่ยงเป็นมะเร็งปอด ปอดคนเราอ่ะ มีแค่สองข้างนะ ธรรมชาติให้มาแค่ครั้งเดียว แล้วมันมีแค่สองข้างอ่ะ เธอคิดว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนล่ะ ถ้ายังมัวสูบอยู่เนี่ย มันจะเป็นยังไง มะเร็งปอดจะถามหา แล้วมันจะลุกลามไปทั่ว นี่เตือนเพราะเป็นห่วงนะ รู้ไหม หวังว่าเธอจะเลิกนะ
Say, say, say. V I P. Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you. Nah.